สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาซ่อมทีวี LCD Sony 24 นิ้วนะครับผมส่วนอาการเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน นี่ไฟเขียวขึ้นแล้วเนาะ นี่ครับเห็นปะ มันจะแดง มันจะออกสีแดงม่วงๆครับ แล้วจะมีเกล็ดมีแวบๆเขียวๆเนี่ยครับอันนี้คืออาการขี้กากด้วยแล้วก็อาจจะมีอาการเกี่ยวกับจอด้วยรูปด้วยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีว่าเป็นที่อะไรกันแน่ แต่หลักๆที่ว่าจะเจอเกี่ยวกับอาการกระจอเราก็ต้องเช็ค L ตรง ออกจาก CPU แล้วเข้าไปที่สายแพรที่ไปจอครับเราต้องเช็ค L ตรงนั้นก่อนว่าขาดหรือเปล่า ว่ามีปัญหาตอนนั้นหรือเปล่า เพราะว่าบางทีมีการช็อต L ขาดก็เป็นไปได้ แล้วเรามาลองดูกัน เอาละครับหลังจากที่เราแกะฝาหลังเนาะ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะเช็คที่ตรงไหน ซึ่ง L ที่ผมบอกว่ามันจะอยู่ตรงเมนบอร์ด มันจะอยู่ ออกมาจาก CPU แล้วก่อนออกจาก CPU แล้วก็มาที่เส้นเนี้ยเข้าที่เส้นที่จะไปจอเนี่ยครับเนี่ยเส้นจอ เนี่ยเส้นไปจอเนี่ยครับ เนี่ยนะเราก็จะมาแกะซิงค์ตรงนี้กัน นี่ครับ เนี่ยครับ L เห็นไหม เนี่ย ตัวเล็กเนี่ย3ตัวเรียงกันนะครับเนี่ย ตัวเนี้ย มันคือ L pack ครับ ส่วนหน้าที่มันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าที่จอหรือที่อะไรมีอาการที่จอมีอาการช็อตนะครับตัวนี้จะขาดก่อนที่จะช็อตเข้า CPU ซึ่งถ้า ช่างหลายคนอ่ะเขาจะไม่ยอมทำกันเพราะว่ามันเสี่ยง แต่เนี่ยผมจะลองทำให้ดู เราก็ต้องมาถอดสายก่อนนะครับ แล้วเราก็มาถอดน็อต นะครับนี่เราถอดเสร็จแล้วเนาะ เราจะมาดูกันว่ามันมีแค่3ตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าบางรุ่นมันจะมีข้างใต้อีก3ตัวดูนะครับ อันเนี้ยนี่ตรงนี้คือไม่มี L แล้วครับมีแค่ข้างบนที่เดียวนะครับ มีแค่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เราก็จะมาลองวัดดูกัน ใช้มิเตอร์ R คูณ 1นะครับ นะ เราจะไล่วัดกันเลย เส้นมันเล็กมากเลยครับผม เส้นแรกขาดนะครับตัวแรก ขึ้นดี นะครับเราจะมาดูเราจะรู้ยังไงว่าตัวไหนขาดไม่ขาดครับเราก็ใช้มิเตอร์วัดถ้า วัดแล้วมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยก็แสดงว่าขาดแต่ถ้าเราวัดขึ้น อย่างเงี้ยครับแสดงว่าไม่ขาด ซึ่งถ้ามันขาดเป็นร้อยละคือมันขาดครึ่งหนึ่งของทั้งหมดก็คือก็ต้องเปลี่ยนยกตัวเลยครับเปลี่ยนหมดทุกตัวต่อใช้การต่อทุกตัวทำไมทุกตัวเลยครับ เดี๋ยวจะลองดูกันว่าขาดกี่เส้น ขาด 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 ขาดนี่ครับเปลี่ยนหมดแล้วตัวที่หนึ่ง ขาด ไม่ขาด ไม่ขาด ขาดตัวที่สองครับนี่ตัวที่สาม ขาด ขาด ไม่ขาด ขาดอย่างนี้ครับผมแนะนำว่าเราโละออกหมดเลยดีกว่าเพราะว่าเปลี่ยนไปสักพักเดี๋ยวมันก็จะเกิดอาการใหม่อีกเพราะว่ามันขาดเยอะแล้ว แล้วเราลองมาดูวิธีการถอดตัว L นี่ครับ ขอมิเตอร์หน่อยครับ เอ้ยขอหัวแรงครับ นี่ครับเราก็จะใช้ตะกั่ว แล้วแต่คนถนัดครับว่ามันจะมีใช้ตะกั่วเล็กตะกั่วใหญ่แล้วแต่คนถนัดเลยครับ แล้วก็ทำการบัดกรีลงไปตรงตัวมันเลย ก็ควรระวังคืออย่างตัวเนี้ยมันติดสายนะครับอย่าให้มันโดนกับตัว ไอตัวขาพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดมันชนกันอะแล้วมันจะออกยากเนี่ยครับ ตัวที่สองออกมาแล้ว ตัวที่สามหลุดหมดแล้วครับ เนี่ยหลุดหมดแล้วเห็นปะมากองอยู่นี่แล้ว นี่ครับกองอยู่ในนี้เนี่ยกองนี้3ตัวแล้ว แล้วก็ส่วนวิธีการใส่เนาะ ให้เราไปหาสายไฟมา เนี่ยสายไฟเนี่ยครับ สายไฟลำโพงเล็กๆเนี่ย สายไฟเส้นเล็กๆเนี่ยครับมาปอก สายออกก่อน แล้วก็เวลาเราจะใช้นะครับเราก็มาดัด เพราะที่มันยังแคบก็ต้องมาดัดครับดัดให้มันงอเงี้ยเห็นปะ แล้วก็จุ่มฟักนิดนึง กันไม่ติด นี่นะครับจุ่มเสร็จแล้วแล้วก็มาทำการบัดกรีใส่ อันนี้มือต้องนิ่งนะครับเพราะว่ามันเล็กมาก นี่ครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเส้นหนึ่งแล้ว เราก็ต้องทำอย่างเงี้ยครับจนหมดทุกเส้น แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกแล้วก็มาดัดใหม่ ชุบใหม่ แล้วก็ มาต่อใส่อีกเหมือนเดิม ถ้าใครมีกล้องขยายจะ ก็แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามันเล็กมาก เนี่ยเส้นที่2เสร็จแล้ว แล้วก็ตัดออก ก็มาลองดูเส้นที่3แล้วก็เรามาต่อเส้นเป็นต่อ นี่นะครับหลังจากที่เราต่อ L แล้วเนาะ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะ เราจะมาลองเทสกันว่าภาพเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูก่อนเวลาเราต่อเสร็จแล้วจะหน้าตาก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับเวลาเราต่อแล้ว แล้วเรามาลองใส่ดูกัน แล้วก็แนะนำอีกอย่างนะครับไม่รู้คนช่างอื่นเป็นหรือเปล่าแต่สำหรับผมอ่ะเวลาผมจะลองโซนี่อ่ะจะใส่ครบเลยนะยึดน็อตครบเลยนะ เพราะว่าเหมือนมันมีทุกอย่างอ่ะที่ว่าผมเวลาผมทำแล้วถ้าใส่ไม่ครบมันก็จะไม่ติดนะครับของโซนี่ ไม่รู้เพื่อนช่างท่านอื่นไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใส่น็อต จะยึดน็อต โอเคนะครับ ตัวเนี้ยซิงค์เราก็อย่าลืมใส่นะเพราะว่ามันจะมีตัวเนี้ยเขี้ยวเนี้ยที่ว่ามันจะชนมันก็คือกาวอีกตัวนั่นแหละ ครับใส่ลงไปเลยให้มันชนกันอย่างงี้ให้มันทับกันไปเลยเนี่ยครับ เนี่ยเห็นปะมันทับมันโดนเนี่ย มันก็คือกาวอีกตัวนึงแหละครับซิงค์ตัวเนี้ย หลังจากที่เรา ทำเสร็จแล้วครับ มาดูผลกัน นี่ ลองดูมาดูผลกันครับ ไฟเขียวขึ้นแล้ว ไฟ standby ขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก่อนนี่ครับเห็นปะ หายแล้ว ก็คืออาการเนี้ยสัญญาณมันไปไม่ครบมันก็จะมีอาการออกเช่นถ้าขาดน้อยจะเป็นขี้กากเขียวขี้กากแดง หรืออย่างหนักๆก็คือจอมืดไปเลยครับ ส่วนอย่างตัวเมื่อกี้มันยังเหลืออยู่มากก็ยังมีภาพออกแต่ว่าสีเพี้ยน แสงเพี้ยนประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีอีกรุ่นนึงครับที่ว่ามันจะเป็นอาการแบบเดียวกันเลยแต่ว่ารุ่นนั้นอะ L จะไม่ขาดรุ่นนั้นคือจอจะเสียไปเลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากไว้เท่านี้ ถ้า ผมมีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัปเดตตลอดเวลานะครับ ส่วนตัวนี้สวัสดีครับ